เพื่อน วันนี้มาดูลูกมะม่วงกันนะครับ ปีนี้อากาศร้อนแล้งหนักมากนะครับ โอ้ เพลี้ยไฟดุจริงๆ นะครับ ดูดิครับ ลูกมะม่วง ดูดิครับ ดำหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆ ต้องป้องกันมันด้วยยาฆ่าแมลงนะครับ ดูดิครับ โอ้โห เยอะจริงๆ นะครับ ปีนี้เพลี้ยไฟดุจริงๆ นะครับ อากาศร้อน ร้อนแรงนะครับ เพลี้ยไฟจะดุมากนะครับ ลูกเล็กนะครับ โอ้ เพลี้ยไฟอย่างเยอะนะครับ นี่ลูกก็ลายหมดเลยครับ